สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ เป็นจังใดแน่เนาะค่ะเนาะผู้ใดมีโชคมีชัย ในเมื่อวานเนาะค่ะหลังจากที่เลขรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะผู้ใดมีโชคมีชัยโชคดี แน่บ่เนาะค่ะทั้งช่องเฮา ก็คงจะได้เฮกันอยู่เนาะค่ะเพราะว่าเลขของทั้งช่องเฮากะ แตก ปังๆยกช่องอยู่เนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใหญ่หยิบจับ ตามตัวเลขถือโตเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดได้โชคได้ลาภทั้งช่องก็ดีใจนำเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้โชคเนาะค่ะกลับมานำต่อเนาะค่ะในมื้อนี้เนาะค่ะ จะ เป็น ของคลิปของหวยฮานอยแล้วก็หวยลาวพัฒนาเนาะค่ะในมื้อวันศุกร์ที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เนาะค่ะ ท่านผู้ชมผู้ใด มักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศก็ บ่ควรพลาดคลิปนี้เนาะค่ะมื้อนี้ทั้งช่องจะมานำเสนอ คลิป ของหวยลาวพัฒนาหวยฮานอยของเลขคุณแม่เซียนหิมโขงเนาะค่ะเพราะว่าเลขของคุณแม่ก็เดินดีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางตัวใดมื้อนี้ทั้งช่องก็ได้ตัวเลขกับแม่มาแล้วเนาะค่ะก็เชิญไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันกับทั้งช่องได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็จะพามาตาม ตัวเลขแนวทางของสูตร หวย ลาวพัฒนาและก็หวยฮานอยเนาะค่ะท่านผู้ชม ของสูตร คุณแม่เซียนหิมโขงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับ หวยลาว แล้วก็หวยฮานอยนะคะงวดวันพุธที่ผ่านมานะคะ ทั้งช่อง ที่เฮาได้ออกไปนะคะทำเสนอไปนะคะเลขของ สูตรคุณแม่กับเขาดีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สูตรฮานอยแล้วก็ลาวเนาะค่ะ พัฒนาเนาะค่ะ วันพุธที่สามสิบเอ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขฮานอยของคุณแม่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขฮานอยเพิ่นกับเขาคักเขาแน่เนาะค่ะสำหรับ วันพุธที่ สามสิบเอ็ดนะคะที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สูตรของคุณแม่เนาะค่ะ เขาเนาะค่ะสำหรับเลขฮานอยเนาะค่ะ เจ็ดหกหกเจ็ดกับเขา ตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ สูตรฮานอยเนาะค่ะ สำหรับคุณแม่เนาะค่ะ สำหรับเลขวิ่งเพิ่นกับเขาดีนะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขวิ่งกับเขาเลขจับคู่กับเขาเนาะค่ะ สำหรับสูตรคุณแม่นะคะแล้วก็ สำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชม ลาวพัฒนาของคุณแม่กับเขาคักเขาแน่ค่ะท่านผู้ชม บ่ค่ะท่านผู้ชม สี่แปดแปดสี่คุณแม่จับคู่ให้กับมาตรงๆค่ะท่านผู้ชม สำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะ แล้วก็มาในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เฮากะได้สูตรกับคุณแม่มาแล้วเนาะค่ะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นจะส่งสูตรให้ส่งตัวเลขให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกะ ทั้งช่องก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะที่ให้เกียรติกับทางช่องเนาะค่ะ เพิ่นกะให้สูตรให้ตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้พิจารณาเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่มักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะท่านผู้ชมเด้อให้แก่ทั้งช่องแน่ และที่สำคัญให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แก่ทั้งช่องเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้ก็ สูตรกับคุณแม่ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็ใจดีให้มาคือเก่าค่ะ คุณแม่เพิ่นให้สูตรให้ตัวเลขมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา มาลงให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เลขทุกตัวที่ทั้งช่องได้นำเสนอกะ ขอย้ำว่าเป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเด้อค่ะเด้อตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะค่ะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อ สำหรับหวยลาวเนาะค่ะ สูตรลาว ในมื้อนี้เนาะค่ะ เลขเด่นเนาะค่ะ เด่นของสูตร แม่เซียนริมโขงเนาะค่ะเพิ่นให้สูตรให้ ตัวเลข กับช่องเฮามาก็คือ เด่นสองเนาะค่ะ เด่นแปดเด่นเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อสำหรับหวยลาวในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ลาวพัฒนา ขออภัยค่ะท่านผู้ชม เด่นสองเด่นแปดเด่นหกค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นเด่นให้เนาะค่ะมีสองมีแปดมีหกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ สำหรับเลข สองตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะ มีเจ็ดแปดเนาะค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดหกเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ แปดสี่ หกแปด สามสี่ ห้าแปด ห้าหกเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ที่เพิ่นจัดให้มานะคะสามตัวเพิ่นก็ให้สอง หกแปดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ สองเจ็ด แปดค่ะสำหรับหวยห้าลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชม ที่มื้อนี้แม่เพิ่นให้มาเนาะค่ะสูตรของคุณแม่เนาะ เพิ่นให้มากะ แปดชุดแปดหางค่ะท่านผู้ชม เพิ่น จัดให้มาแบบนี้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวใดอีหลีเนาะค่ะ จังเก็บไปพิจารณาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ โตกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ โตกันเนาะค่ะ คือ สองแปดแล้วก็สองหกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวกันนะ ก็เป็นสิบชุดสิบหางคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขสองตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็สำหรับเลขสามตัวกับของ สูตรคุณแม่กับมี สองชุดสองหางเนาะค่ะท่านผู้ชม คือสองหกแปดแล้วก็สองเจ็ดแปดเนาะค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขตัวใดก็เก็บไปพิจารณาได้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็สำหรับสูตรต่อไปเนาะค่ะคือสูตรห้าน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ห้าน้อย คุณแม่เพิ่นก็จัดให้มาพร้อมกันค่ะสำหรับผู้ที่มักเที่ยวมักแลน เวียดนามเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สูตรของคุณแม่เพิ่นก็ สำหรับห้าน้อยเนาะค่ะ เพิ่นเด่นให้เนาะค่ะท่านผู้ชม มีหกค่ะ มีแปด มีเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ห้าน้อยเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะแปดเก้า แปดหกเนาะค่ะ แล้วก็หกเก้าค่ะท่านผู้ชม เก้าเจ็ดค่ะ มีห้าเก้าค่ะ หกสี่ แปดสี่ค่ะ แล้วก็สำหรับเลขสามตัวเนาะค่ะท่านผู้ชม สามตัวของคุณแม่เนาะค่ะ หนึ่งหกเก้าเนาะค่ะ แล้วก็ สอง แปด เก้าเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ สำหรับอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะ แปดหางเนาะเพิ่นให้มาเนาะค่ะ คือหนึ่งหกเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ สำหรับสูตรของคุณแม่เนาะค่ะ ตัวกันเพิ่นก็ กันเพิ่นเนาะค่ะ เป็นหนึ่งเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชม หนึ่งเก้า ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมตัวกันเพิ่นเนาะค่ะ ผู้ใดที่มักที่ชอบไปเที่ยวไปแล่นต่างประเทศเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็บ่ควรพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของ สูตร หวยลาวพัฒนาแล้วก็สูตรฮานอยเนาะค่ะ ของเซียน หิมโขงเนาะค่ะ สูตรคุณแม่เซียนหิมโขงที่เพิ่นให้มาในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขสูตรของคุณแม่ก็เดินดีค่ะท่านผู้ชม สำหรับหวยฮานอยก็เขา รู้สึกว่าเขาดีค่ะเขา ทุกมื้อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวใดก็ หยิบจับเฉพาะตัวที่ชอบก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อถ้าผู้ใดคิดว่าทุนหลายเนาะค่ะ มักหลายโตเนาะค่ะถ้าผู้ใดมีทุนแน่ก็หยิบจับไป ซื้อได้คู่โตค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดทุนน้อยก็หยิบจับเฉพาะตัวที่มักอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งเลขลาวแล้วก็เลขฮานอยเนาะค่ะทั้งเบิดทั้งมวลนี่ ก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ตามเนาะค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สุดท้ายทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ขอให้ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะมีโชคมีชัยเนาะค่ะ มีเงินมีทองใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าซื้อเลขตัวใดก็ให้ออกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวใดก็ไปหยิบจับตัวใดก็ให้มีโชคเนาะค่ะ สำหรับ มื้อนี้เนาะค่ะทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกๆท่านมีโชคมีชัยเด้อค่ะเด้อขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ